พีเอฟยู เปิดตัวนักตบต่างชาติ หทัยรัตน์ อาคอสตา สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ พีเอฟยู Blue Cat สโมสรวอลเลย์บอลหญิงในศึกวีลีกประเทศญี่ปุ่นได้เปิดตัวหทัยรัตน์ จารัตน์บอลเร็วสาวของไทยอย่างเป็นทางการเพื่อลุยศึกในฤดูกาล 2020-21 ซึ่งก่อนหน้านี้แมวสีน้ำเงินเคยคว้าตัวนักตบสาวไทยไปร่วมทีมมาแล้ว 2 คน ซึ่งประกอบไปด้วยชัชชุอร โมกศรีในปี 2018-19 และธนัชชาสุขสดในปี 2019-20 นะครับ และทำให้หทัยรัตน์กลายเป็นคนไทยคนที่ 3 ที่ได้ลงเล่นให้กับทีม พีเอฟยู นี้นะครับ โดยทางหทัยรัตน์ จารัตน์อยู่ในช่วงระหว่างกักตัว 14 วัน หลังเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2563 ใกล้ครบกำหนดกักตัวในวันที่ 23 ตุลาคม จึงจะสามารถออกมาซ้อมร่วมกับทีมได้นะครับ ขณะเดียวกัน พีเอฟยู ยังได้เปิดตัว โรสแลนดี้ อาคอสตา หัวเสาทีมชาติเวเนซุเอลาในวัย 28 ปีนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเคยเป็นนักกีฬาชุดโอลิมปิกเกม 2008 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนมาแล้วนะครับ พีเอฟยู Blue Cat ลงสนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกไปแล้ว 2 เกมนะครับ โดยแพ้ทั้ง 2 เกมเลยและได้มาเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่า สองสาวที่เติมเข้ามาในทีมนะครับ จะสามารถเป็นกำลังหลักให้กับทีม พีเอฟยู Blue Cat ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งที่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับอาคอสตานี่นะครับ ก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ก็ตบหนักเหมือนกันหัวเสานะครับ แล้วก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็เชื่อว่านะครับ หทัยรัตน์ จารัตน์จะสามารถนะครับที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทีมที่ได้ไปแข่งขันครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาทีมชาติไทยแน่นอนนะครับ เราต้องลุ้นและเอากำลังใจช่วยเธอนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ